เดือนเลยฮะที่ไม่ได้ขาย
ก็ไม่ไม่จริง
นะ นะ
เนี่ยผมพูดว่า
ไม่มีจริง
นั่นแหละไอ้นี่นี่นี่แหละครับ
ผมจะบอกให้นะ
ที่บ้านไม่มีจริง
อยากให้ท่านผู้
นะ
มีหลักฐานมีหลักฐานครับ
ว่าเนี่ย พูดตรงๆเลยครับ
อ่า
จะได้อัดเทปไว้เลย
พรุ่งนี้ไปเที่ยวได้เลย
อ่าพูด
นะ
พรุ่งนี้ไปเที่ยวได้
ตรงๆนะ
จะได้ให้พี่น้องเขารับรู้เลยนะครับ
พูดตรงๆนะ
ครับ
เขาประชุมกันเรียบร้อยแล้ว เมื่อคืนนี้ผมก็ออกข่าววิทยุนะ ว่าไอ้รอบแรกเนี่ยคือโควต้ามันมีโควต้าจำกัดว่าต้องการรัฐบาลเนี่ยต้องการช่วยเกษตรกรคุณอยากให้ช่วยเกษตรกรให้ทั่วถึงไหมล่ะ ถ้าคุณอยากให้ทั่วถึงเนี่ยผมก็ทำระบบให้มันทั่วถึง ก็คือรอบแรกเนี่ยนะรอบแรกบอกว่าเอ่อให้เอามาขายได้ ไม่เกินห้าร้อยกิโลก่อน จำไว้นะว่าผมบอกว่ารอบแรก เพื่อจะเฉลี่ยให้คนอื่นบ้างเฉลี่ยให้คนอื่นด้วยนะฮะ ห้าร้อยนะไม่ใช่ร้อยนะ ห้าร้อยกิโลนะ
ครับครับ ครับ
ไม่ใช่ร้อย นี่ข้อที่หนึ่งแล้วก็เพื่อเป็นการกระจายให้คนอื่นใครจะขายเท่าไหร่ก็ลงทะเบียนไว้ลงทะเบียนไว้ เดี๋ยวเราจะเป็นรอบๆถ้าเราได้โควต้ามามากเนี่ย เรารับรองได้ว่า คุณขายมีมะพร้าวถึงสองล้านกิโลหรือเปล่าล่ะผมมีให้โควต้าให้สองล้านเก้าแสนกิโลอ่ะเออนี่ยังไม่ยังไม่ไม่รวมถึง เอ่อที่เราจะได้จากจังหวัดอื่นเลยนะ คือถ้าถ้าสมมติว่า อำเภอสมมติว่าอำเภอบางพระน้อยมีมะพร้าวน้อย อำเภอเมือง มีมะพร้าวเยอะสมมุตินะ ถ้าโควต้า เหลือจากโรงงานมะพร้าวน้อย ก็ไปใช้อำเภอเมืองได้ คือโควต้ามันถ่ายเทได้ โควต้าต่างจังหวัดเนี่ยเราก็เอามาได้ ต่างจังหวัดเนี่ยนะถ้าเขาเหลือเราเอามาได้ แล้วก็ถ้าเงินหมดเนี่ยคุณไม่ต้องห่วงผมก็ขอรัฐบาลต่ออีก นะ
แล้วตอนนี้เงินเงินอยู่ที่ไหนครับ
เพราะนั้น เงินเขาจะโอนมาวันศุกร์นี้
ที่ไหนครับหน่วยงานไหนครับ
ธกส ธกส แล้วก็วันจันทร์นี้จะเปิดจุดรับซื้อคุณอยู่อำเภอไหน
บางสะพานน้อยครับ
บางพน้อยเปิดจุดรับซื้อที่ ที่สหกรณ์นิคม
ที่ท่านยังไม่ได้ลงทะเบียนขายได้ไหมครับ
นะ ลงยังไม่ลงทะเบียนก็ไปลงทะเบียนก่อน
แล้ว
นะ
ใช้เวลานานไหมครับ
ไม่หมดไม่หมดไม่หมดโควต้าคุณรอได้
ใช้เวลานานไหมครับลงทะเบียน
ไม่นานไม่นาน
เพราะเหมือนยางตอนนี้หนึ่งเดือนยังไม่ได้เลย
ก็คือ คือมันแยกกันนะ
ครับผม
คือลงทะเบียนก็ลงทะเบียนนะใครมาขายไม่มีทะเบียนก็ไปลงทะเบียนก่อนเสร็จแล้วก็เอามา คือในคุณสมบัติเขากำหนดว่ามันต้องลงทะเบียนเนี่ยเพราะไม่งั้นเดี๋ยว คุณต่างจังหวัดมาใช้สิทธิ์ของคุณทำไง ใช่ไหม เราต้องรักษาสิทธิ์ของคนในพื้นที่ก่อนใช่ไหมแล้วเอาไปให้เป็นเกษตรกรตัวจริงไงที่ต้องลงทะเบียนเนี่ยเขากลัวมันตัวไม่จริงเดี๋ยวมันจะทุจริตกันไงไปสวมสิทธิ์กัน
ผมเปลี่ยนที่จากสหกรณ์ไปที่อื่นได้ไหมครับตอนนี้สหกรณ์เป็นหนี้ยางพาราเยอะแยะครับ
เข้าใจป่ะ สหกรณ์หมายความไง
บางสะพานน้อยเป็นหนี้ยางพารา
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาไม่ใช่สหกรณ์ซื้อเขาใช้ใช้สถานที่ของสหกรณ์เลย
ผู้ซื้อคือคือใครครับ
ผู้ซื้อคือโรงงาน โรงงานรับซื้อ แล้วก็คนที่จุดรับซื้อเนี่ยนะ ถ้าคุณถ้าคุณสมัครกับนายอำเภอเนี่ยว่าจะเป็นคนขนส่ง ไปยังจุดรับไปยังโรงงานเนี่ยคุณก็ได้ค่าขนส่งกิโลละหนึ่งบาท ต่างหาก